ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผม เอาวันนี้วันนี้คอนเทนต์ตอนนี้เพิ่งคิดคอนเทนต์ออกวันนี้คอนเทนต์ก็คือ WaveKung พาทัวร์นะกันนะครับผมทัวร์ ทัวร์เซิร์ฟเวอร์ที่จะพาไปก็จะเป็น ห้าศูนย์หก มันจะเป็น ไอ ดี รองนะครับ ห้าศูนย์หก แล้วก็ เอส สามห้าสาม ประมาณนี้นะครับพาไปทัวร์ก็ไปทัวร์ก็ไปรีวิวอะ ก็เชิงว่ารีวิวนั่นแหละ อ่า นี่ก็คือที่ผมตอนนี้พลังก็ ล้านแปดโดยที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พลัง เจ็ด เอ้ยเจ็ดสิบหกสิเจ็ดสิบหกพลังเจ็ดสิบหกอ่ะ อ่ะ มา มาเดี๋ยวผมให้ดูครับไอดีผมมีอะไรบ้างนะครับผม เราไปตรงกระเป๋าเลย กดไป อ่ะ เอ้ย กดเข้ามาเรามีนี้ด้วยพอดี ถ้างั้นเราขอประสานเลยละกันนะ เราจะประสาน เอาสีม่วงก่อนเลย ประสานไป ปึ๊บ นักดาบ นักดาบได้อะไรเอ่ย ได้อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ลุ้นกัน เฮ้ย จิ้มเลยนะ จิ้ม โอ้โห ป้องกันโจมตี เอามาทำไมอยู่เนี่ย เกลือ เอาไป เกลือ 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 มา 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 ออฟทอง ออฟทอง จังหวะนี้ออฟทอง จะได้หรือเปล่า ได้เซตอะไรมาดูกัน ปึ๊บ วี มัธยม ขอเลือด ครับ เลือดเปอร์เซ็นต์ โจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์ ขอละ โอ้โห มาทำไมเดี๋ยวป้องกันกับผลแม่นยำเนี่ย ใส่ให้ตัวอะไรดีเนี่ย อืม เกลือจัด เออ น่าจะไม่มีอะไรละ น่าไม่มีอะไรให้สุ่มละ ไปทุกคน เราไปกันดีกว่า เราไปเซิร์ฟ ห้าศูนย์หกกันดีลองกัน อ่า มีป้ายรถบัสตรงนี้ด้วยว่ะ เราขี่รถบัสไปกันดีกว่าทุกคน ไอ้รถเมล์สิ ไม่ใช่รถบัสนะ รถมาแล้ว ไปทุกคน โอเคทุกคน แล้วก็มาถึงแล้วนะครับผม <coughs> โอ้โห เมื่อกี้รถบัสไปโคตรเร็ว มาไวไปไวจริงๆว่ะ รถ รถเมล์คันนี้ เออ สุดยอด สุดยอด ไปก่อนเรา อ่า ทีนี้ผมก็จะพาไปดูตัวละครก่อนเลย ตัวละครที่ผมใช้คือโจซีนะครับผม โจซี สไปเดอร์แมน โซนิก แล้วก็หน้ากากหวาน หน้ากากหวาน แล้วก็มูเมนไรเดอร์ แล้วก็นิยามุชินะครับผม จากสำนักหมัดสายน้ำทำลายหิน อ่า โอเคครับทุกคน เราจะพาไปดูอุปกรณ์ ไม่ใช่อุปกรณ์เลย การพัฒนาของโจซีก่อนเลยนะครับผม อ่า โจซีก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill ก็ประมาณนี้ บทขีดก็ประมาณนี้ ประวัติก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า เรามาดูอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะรีให้ทุกคนดูเอานะ อ่า ประมาณนี้แล้วก่อน ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็ประมาณนี้ อืม ให้ผม เดี๋ยวผมจะเงียบให้ทุกคนดูเอานะ อ่าโอเค อ่าเราไปดูการ์ด buff ต่อ การ์ด buff อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ในจาโมชิผมใส่ประมาณนี้นะครับโมเมนไนเดอร์ไม่ได้ใส่ นากาวัตไม่ได้ใส่ แล้วก็โซนิกใส่นะครับ ความเร็วอย่างเดียวเลยนะครับผมเซอร์แมนก็ damage กับเลือดนะครับ โจซีก็ประมาณเลือด แล้วก็เลือด ประมาณนี้ <laughs> เลือดเลือดเลือดนะครับ อ่ะ อย่างต่อไปนะครับผมไปดูที่กระเป๋าก่อนเลย กระเป๋าที่ผม วัสดุครับ วัสดุประมาณนี้เลยทุกคนดูเอาเลยนะครับ ผมมีตัวตัวอัพนี่นี่ตัวนี้ผมมีแปดสิบเนี่ย แต่ว่าเลเวลไม่ถึงมันใช้ห้าสิบสองอ่ะ ผมแค่เลเวลสี่สิบเอ็ด เนี่ยตัวนี้ยังสุ่มไม่ได้ <laughs> มันก็ต้องสี่สองอ่ะ ประมาณนี้แผ่นก็ไม่มี rune ก็ไม่มี มีแค่หินปลุกตื่นนั่นเดียว ตอนนี้เลเวลสี่สิบเอ็ดอ่ะทุกคนนะ ผมสุ่มไม่ได้อ่ะ แล้วดูนี่ทุกคน อ่าไซตามะไซตามะผมก็ปลดได้แค่นี้แหละ ตัวนี้ก็ขาดนิดนึงอ่ะปลดไม่ได้ อ่า น่าจะ น่าจะหมดเหลือแค่แบบการเลเวลนะ เลเวลตอนนี้ต้องการสี่สิบสอง เลเวลต้องการสี่สิบสองเพื่อต้องสุ่มแบบตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่ supply supply ข้างหน้า ใช่ supply เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวตัวอยู่นี่ ตัวอยู่นี่อ้าวอยู่ตรงไหนอะ เอ่อเอ่อต้องใช้ ต้องใช้ ต้องใช้ เออ ถูกแล้ว ต้องใช้ อ่า นี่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 เห็นละ เห็นละ นี่นี่อ่า มีอยู่สี่สิบห้าใบนะครับ มันกดใช้ไม่ได้ ต้องมันเป็นเลเวลสี่สิบสองนะครับผม ผมต้องได้ขอเวลาไปฟาร์ม นี่เลเวลสี่สิบสองเลยนะเนี่ย ไป ถ้างั้นทุกคนเดี๋ยวผมขอเวลาฟาร์มสักครู่นะครับ เสวิร์ดภาพผมรีภาพเลยแล้วกันนะ เพิ่มความเร็วภาพ จะได้เสร็จแบบรวดเร็วทันใจไปๆให้โชคนะครับผม ไป let's go โอเคครับทุกคน ผมก็ไปฟาร์มมาแล้ว ตอนนี้พลังมันเหลือขาดประมาณสักสิบ สิบหกเลเวลนะครับ ผมก็จะมาตรงพัฒนาโจเซ่นะครับผม ไม่รู้โจเซ่หรือโจซี เดี๋ยวผมกดไปสิบ ปึ๊บ น่าจะขึ้นละ เรียบร้อยเลเวลสี่สิบสองแล้วครับทุกคน เราจะไปสุ่มการ์ด supply นะครับผม supply ต่อเลยนะฮะ นิดนึงนะครับผม เราไปกันเลย เอา อะไรอ่ะ ศูนย์ฝึก ให้มันบังคับให้ผมไปศูนย์ฝึกกับทุกคน อ่า ศูนย์ฝึกให้เลือกตัว อ่าฮะ อ่า เหมือนว่าจะเป็นที่โอนเวลทุกคนนะ แบบโอนเวลให้ตัวที่เราเลือก เราก็จะเลือกมันนะ กดที่มีตัวอะไร น่าจะเป็นโบลอสแน่นอน โอเค โบลอส อ่า โอเค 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 ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า อ่า บลา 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 เดี๋ยวเดี๋ยวสามารถพูดมากกว่าตรงนี้ ไป อ่า เราไปตรงฝึกการสายต่อสู้ดีกว่า รอแป๊บแล้วทุกคนนะ อ่า มันพยายามบังคับให้เรา มาหน้านี้ให้เรา อ่า บลาบลา จัดทีมฮะ จัดทีม เออ กดกลับไม่ได้ อืม จัดทีม ดีดีดี มันโอ้ย ต้องท้าสู้บอสอีก กดไป กดกากบาทได้ไหม เออ ได้ละ นึกว่าจะให้เล่น เสียเวลาเลยนะเนี่ย ไปไป เราไปสุ่มกันดีกว่า ภารกิจหลักคือการสุ่ม รับของอ่ะ รับของ โอ้โห ของเยอะเกิน ได้ของอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ รับมาก่อน คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด โอเค เอ่อ รับ มีอะไรให้รับบ้าง โอ้ ไม่มี มีเพชรสามสิบเพชร มาทำไมก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังก็ได้ มา เรามาถึงจุดสำคัญแล้ว เรามีตั๋วอัพดาวอยู่ สี่สิบห้าใบ เราเปิดธรรมดาไปก่อนเลย บึ๊บ เกลือครับ มา ยัดห้าใบไป ออกหรือเปล่าก็นับดาว ไม่ออกครับ มาทุกคน มารอบที่สอง หกใบ บึ๊บ ออกไหม โอเค ออกใบหนึ่ง ออกน้อยยังไหม เราไม่ออกสองใบ ตอนนี้มีสี่ละ ไปสุ่มต่อ บึบบึบเอ้ย ออกมาแล้ว มาห้าใบแล้ว ออกมาห้าใบ ห้าใบ ปึ๊บ ออกอีก เออ อย่างนี้แหละ หกใบละ ไป ปึ๊บ อุ้ย ออกรัวๆเลย ปึ๊บ อ้าว เกลือ ปึ๊บ เออ ออกแล้ว รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่ได้นับ อืม ปึ๊บ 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 ได้เท่าไหร่ จึ๊บ มาอีก โอ้ย ได้ ได้แถมเว้ย ได้แถม ได้เก้าใบเว้ย แลกดิครับ รออะไรอ่ะ แลกเลย แลกได้สอง โอ้ แลกได้อันเดียว ไม่พอ ดีจริงๆ ดีจริงๆ ไม่พอ ไม่พอ เออ น่าจะไม่มีอะไรละ เหลือแค่ไปรถเมล์สายต่อไปอะ รอรถเมล์มา แค่นั้นแหละ แต่ก่อนจะไป เราก็มาสุ่มตั๋วดำก่อนละกันนะ ไปเลยก่อนจะไป ก่อนจะไปแบบเซิร์ฟต่างๆ ไป แล้วกดสุ่มไปเลยดีกว่า ไปครับ ลูกนี้ไปเลยครับ ไปเลยครับ จังหวะนี้ โอ้โห สีม่วงได้ตัวอะไรเอ่ย มาดูกัน มาครับ ได้เลย โอ้อุ้ย อุ้ย จึ๊บ จึ๊บ โอ้โห สติกมาแต่มาทำไมเนี่ย โอ้ เกลือครับ เกลือ ได้เศษ ได้เศษไอ้ จี โฟร์ ยู อาร์ มาห้าเศษนะครับ อ่ะ ไม่มีอะไรสุ่มแล้วแหละ น่าจะหมดในการสุ่มแล้ว แล้วผมจะไปรอรถ รถเมล์มาก่อนนะครับ รถเมล์ รถเมล์สายไหนไม่รู้นะครับ แต่ว่ารอมาแป๊บนึงนะทุกคนนะ ถ้ารถเมล์มาแล้วเราก็จะไปกันดีกว่า เมื่อกี้กำลังพูดถึงรถเมล์ รถเมล์ก็มาเลย ดังนั้นทุกคนเราไปกันดีกว่าครับทุกคน ไป let's go โอเคทุกคนรถเมล์แล้วก็พาเรามาส่งไอดีประมาณ สถานีสุดท้ายของเราแล้วนะครับผมใน เซิร์ฟห้าเอ้ยสามห้าสามครับผมเซิร์ฟสามห้าสามนะครับผมสถานีสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับผม อ่าวันนี้ผมก็ชื่อชื่อเกมก็ Wave Farmer นะครับผมพลังหนึ่งล้านหนึ่งอ่า นี่คือ เราจะให้ดูทีมของผมนะครับผมเต็มทีมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่ก็แค่นี้แหละ อ่า ทีนี้เราก็ นี่สปีดแมนประมาณนี้นะครับผมนี่เตือนประวัติทักษะนะครับผม ไอดีนี้ผมน่าจะไม่มีอะไรนะผมจะให้ทุกคนดูเอานะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม ของที่ใส่ให้ทีมผมก็ประมาณนี้นะครับผมที่ทุกคนเห็นไปประมาณนั้นแหละที่ผมใส่ให้พวกตัวละครในทีมของผมเองอ่ะสิ่งต่อไปก็คือเราจะผมจะพาไปดูตรงกระเป๋านะครับว่าผมมีของอะไรบ้างนะครับ ไป ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอดีเนี่ยผมเล่นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับผม แต่ว่าผมเลิกเล่นไปก่อนนะ ไอดีเนี่ยผมเลิกเล่นประมาณปีกว่าๆนะครับผมก็เลยเพิ่งกลับมาเล่นใหม่นะครับ ก็ของก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าไปเล่นไอดีลองประมาณนี้ละของเราให้ทุกคนดูของแล้วกัน ของก็ประมาณนี้นี่แหละ ผ้าคลุมนัสมากีไม่รู้มาทำไมก็ไม่รู้ ไม่มีตัวแต่มีผ้าคลุมมันอะ นี่ก็ช่วงประมาณปีสองพันเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้แล้วนะอันนี้นะทุกคนนะ อ่าของก็ประมาณนี้ของก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อ่าผมให้ดูของคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมมาเรามาดูของที่ใช้ของที่ใช้ก็ประมาณนี้ อ่านี่ของก็ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ของน้อยๆนะครับ แต่ว่าผมมีนี่ตัวตัว supply ตัวสุ่มแบบ supply อัพดาวแล้วก็ไอตัวเมื่อกี้ไออะไรว่า พวกอัพบ้านนะครับผมพวกของอัพบ้านไอพวกชิ้นส่วนก็ประมาณนี้ครับชิ้นส่วน ชิ้นส่วน ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะผมก็เอาไปย่อยเอาไปย่อยเอาตัวแดงหมดแล้วอะแผ่น แผ่นตอนนี้แผ่นมันก็มีประมาณนี้นะครับรูนก็มีแค่นี้แหละโคตรน้อยแล้วก็ปกติไม่มีเลยนะครับไม่มีสักเหรียญเลย อ่าน่าจะหมดแล้วเราก็เหลือแค่การไปสุ่ม supply นะครับผม supply ก็พวกตัวนั่นแหละ ตัวงองแงงนะครับมาเรามียี่สิบสองใบนะครับ อยากได้ยี่สิบสอง รู้หน่อยว่ามันจะออกหรือเปล่าอุ้ยโอ้เกลือเลยครั้งแรกก็เกลือเลย เล่นผมแล้วเล่นผมแล้วอย่างงี้ สู้ไหม โอ้ยได้การ์ดอัพดาวมาใบหนึ่งเออดีอยู่การ์ดอัพดาวมาใบหนึ่งดีอยู่ อึบ อึบปึ๊บสุ่มใบ เอ้ยได้มาอีกหนึ่งใบได้มาอีกหนึ่งใบครับไปครับผมครั้งที่สามครับ กดไปเลยเฮ้ยอะไรแจ้งเตือนมาเอาไป โอ้หมดนะหมดเกลี้ยงเลยปะ มา เรามาดูตรงวัสดุวิจัยดีกว่า วัสดุวิจัยมันเหมือนว่าจะมีแบบ rate up ใช่ไหมนี่ไง rate up จริงด้วย แล้วว่าคนอื่นอ่ะแนะนำอ่ะถ้าใครมีโบรอสเอาโบรอสนะแต่ผมไม่มีนะครับโบรอส ยู อาร์ แต่ว่าผมก็จะเลือกเอาซอมบี้แมนนะครับผมคนอื่นเอาโบรอส ยู อาร์ ไปผมเอาซอมบี้แมนครับ ไปครับผมสุ่มครั้งหนึ่งไปก่อนเปิดโชคครับผมปึ๊บโอเค น่าจะแบบน่าจะได้ซอมบี้แมนแน่นอนไปครั้งนี้ได้แน่นอน โอ้โหได้มาสองชิ้นอะไรเนี่ยสีดำกับสีเทาเอาทำไมเนี่ย ครั้งที่สองไปครับผม หกใบปึ๊บ โอ้โหไม่มีไม่มีเลยอ่ะไม่ไม่มีของไอ้ ซอมบี้แมนเลยมาครั้งที่สามครับผม เอ้ยซอมบี้แมนโผล่มาอันเดียวแต่มันไม่ใช่โซอ่ะ กับไอ้ตัว คอมาสุ่มห้าครั้งไปหนึ่งครั้ง สองครั้งโอ้สามครั้งเอ้ยมาแล้วค่ะ สี่ครั้งอ้าว ห้าครั้งไปดีห้าครั้งไปดีโอเค เกลือครับ มาแล้วก็มาสุ่มอันนี้ดีกว่านะครับ กดไปบึ้ม บึ้ม บึ้มกดไปครับผมเนี่ย กดไปอีกเอ้ยโอ้เกลือครับ สรุปว่าเกลือนะครับผม เกลือรสเกลือคว่ำหน้าบ้านนะครับผม แล้วก็ได้ไอ ตัวนี้มาแล้วก็มาแลกเป็นการอัพดาวนะครับ ไอเป็นสิบสี่ใบเรียบร้อยเรามีการอัพดาวสิบสี่ใบแล้วนะครับผม แล้วก็ดองไว้นี่แหละไม่ได้เข้ามาเล่นเล่นแต่ดีลองนะครับดีลองพลังแม่งจะสองล้านแล้วอ่ะ อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งก่อนจะไปเป็นตู้อัญเชิญดีกว่าอ่าตู้อัญเชิญแล้วก็ไปตรงอัญเชิญเฉพาะนะครับผมอัญเชิญเฉพาะ เป็นของ จี โฟร์ ยู อาร์ นะครับ ของด้านในให้ดูว่ามีอะไรบ้างก็ประมาณนี้สิ่งที่อยากได้คือ จี โฟร์ Ultimate ครับสุดยอดของ จี โฟร์ ธรรมดานะครับไม่รู้ว่าครั้งเดียวจะออกหรือเปล่านะ น่าจะมีโอกาสยาก เอ้ยเดี๋ยวก่อนสุ่มทุกคนเราจะมาดูเป็นพิธีก่อนนะครับเราจะมาดูคลิป Ultimate ขั้นสุดยอดของ จี โฟร์ ยู อาร์ ก่อนเลยเป็นพิธี อู้เพิ่มระเบิดปรมาณู นี่ระเบิดของจริงต้องอย่างนี้ ไปเรากดสุ่มไปเลยนะครับผมแปดใบนะครับ ไปแล้วอะไรเอ่ย พึบโอ้โห เกลือจัดจัดเกลือเกิน เกลือเบิดคำสีบอกคำว่าเกลือเกลือมากๆเกลือค่ะเกลือเนี่ยเกลือเกลือ เฮ้อเกลือจัดอะเกลือจัดจัดนะ หมดคำสีพูดเลย ไปทุกคน เราไป อันนี้ก่อนเรากลับไปที่เดิมเลยดีกว่าแล้วก็มาทัวร์อินเดอะทัวร์อินซิลไปแล้วนะครับผมไปเรากลับไปที่เดิมดีกว่าครับ อ่าโอเคครับทุกคนแล้วก็มาดูถึงช่วงท้ายแบบช่วงท้ายแล้วนะครับผมช่วงท้ายนะครับ อ่าวันนี้ก็จะเป็นน่าจะหมดแล้วล่ะในการทัวร์นะครับผมทัวร์ครั้งนี้นะครับ ถ้าขอบคุณนะกันนะทุกคนนะที่เข้ามาดูตั้งแต่ต้นคลิปจนจบนะครับตั้งแต่ดูต้นจนจบนะครับผม อ่าถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าคลิปนี้ยอดกดไลค์สักประมาณยี่สิบขึ้นหรือว่าคนดูสักประมาณพันหนึ่งผมจะกลับมาทำ part สองนะครับทุกคนนะ อ่าผมก่อนที่ผมจะไปนะครับทุกคนผมไปเห็นเม้นต์อันนึงนะครับ เม้นต์น้องคนนึงอ่ะ มันแบบว่า คิว แอนด์ เอ นะครับ คิว แอนด์ เอ ที่ผมทิ้งไว้ในแบบชุมชนนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู น้องคนนี้เขาบอกว่าเกย์คนอื่นแบบเกย์แบบให้มีวิธีเกย์คนอื่นแบบไม่รู้ตัวหรือเปล่าแบบเนี้ย อืมผมบอกคำเดียวว่า ไม่ครับไม่รู้ครับผมไม่เพราะผมไม่ใช่เกย์ครับเข้าใจป่ะอ่ามีอีกเม้นต์หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าเม้นต์อะไรนะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาตอบให้ดู นี่คนนี้นะครับบอกว่าเป็นเกย์บ่ห้าห้าห้า ฟังผมไว้นะครับคนนี้มาดูฟังผมไว้ ผมไม่ได้เป็นเกย์เข้าใจไหมอย่ามาถามอีกถ้ามาถามอีกโดนแน่ จะโดนยำแน่นอน จะโดนซัดใส่เบ้าตาขวาน่าจะดีนะผมบอกคนเดียวว่าผมไม่ใช่เกย์ครับเข้าใจไหม ไอ้พวกนี้ เออเหนื่อยใจ ถ้างั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย